รสวหา ตัสวิตุนดิวเลเนียมหริโกดีบัสถีมหีดิโยโยนะหประโจดยาโอมภูภูรสวหาตัสวิตุนดิวเรเนียมหริโกดีบัสถีมหีดิโยโยนะหประโจดยา โอม ภู ภูรัสวหา ตัสวิตุนดิวเรเนียม หริโกดี บัสถีมหี ดิโย โย นะหประโจดยา โอมมาปรมติเดวีนะโมนะมะโอมมหาลักษมีเจนะโมนะมะโอมสรสวดีเจนะโมนะมะ มหาภาลตะ เจ มาตากี ราณีมันตรามาดุไลดุลกา เฮชะ มนมหาราณีเทวีเจ้า สีเจปรวตีเทวีมาดุไล ดุลกาอัมพิกาสันโตชีมาตากีเกรรีเการา อัมพิกาเรวี ลักษมีเทวีโชคธรณีคงคามหาวายโย เมโพศพเมโพสี เจ เปิดฟ้าเปิดดินเปิดธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟ เสกพระคดีสว่างสวัยโชติช่วงชัชวาล เจ มาตา เฮชะ ฮัลโหล พระเมประธานพรไฟแห่งพระคดีโยคีแห่งพระมารดา สรมาเดวีราณีมันตราพระมารดาเจ้า มหาอำนาจเหลืองฤทธิ์ที่รนเปิดฟ้าเปิดดินเปิดเทวดาเปิดคนเปิดมนุษย์ เปิดใต้ฟ้าและจักรวาล ให้สถานสะเทือนเลื่อนลั่น กาลิบา เย สลมอ กาลิโอ กาลิโอ เย้ พระเมตตาอวตารปราบมารภัยดี พระปรวตีอวตารเป็นพระมหามารดากาลี ทุลคาอัมพิกาเดวีพระแม่ลักษมี อวตารเป็นพระเมตตาไคยตี และสรัสวตีทรงถือปิดอวตารประทานพร อีกแม่พระธรณีแม่คงคาเจโม เจโม มหาอำนาจบารมีเหลืองฤทธิ์แก่พระมารดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์ทรงอวตาร และเมตเจ้าลูกขอบนบานในสถานที่พิธีการให้บังเกิดสิทธิโชค สิทธิชัย ปราบหมู่มารภัยลีให้สูญสิ้น ด้วยเดชเดชาอานุภาพด้วยอำนาจแห่งแสงพระอัคนีล้างโทษทันในห่างหาย สัพพะทุกข์สัพพะโศกสัพพะโลกสัพพะภัย สัพพะเสนียดและจะไหล ให้สูญสิ้นไปในที ยะสหโอมชาติชาติชาติ สิ่งที่เราจะลืมกันเสียไม่ได้ ชาติ